สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าครีเอเตอร์หลายๆ คนก็มักจะทำคอนเทนต์หา deck มาแก้ทาง MewTwo EX กัน ผมเองเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่หยิบ deck MewTwo EX เนี่ยมาใช้งานค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้ามันมีกระแส deck แก้ทางมาแบบนี้ก็เป็นกังวลว่าต่อไปเราจะใช้ deck MewTwo EX เนี่ยเล่นยากเพิ่มมากยิ่งขึ้นไหม ก็เลยขึ้น live stream โดยมีคอนเซปต์ให้คนดูเนี่ยจัด deck แก้ทางมาลองตบ deck MewTwo EX ของผมดู ผลออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเลยแหละครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลย
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck MewTwo EX ที่ผมเอามาใช้เล่นกับคนดูนะครับ ก็จะมี list card ตรงตาม deck showcase ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เลย ดังนั้นนะครับหากใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วอยากจะลองจัด deck MewTwo EX นะครับตามผมเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดู deck showcase ตอนก่อนหน้านี้ได้เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ deck แรกนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยหยิบมาใช้แก้ทาง MewTwo EX ของผมนะครับนั่นก็คือ deck Pikachu EX ที่จับคู่กับ Thunder EX นั่นเอง แต่ทั้ง 4 deck นี้ก็จะมีการ์ด Pokemon อื่นๆนะครับที่ถูกใส่เข้ามาใน deck แตกต่างกันออกไป ซึ่งเหตุผลที่ผู้เล่นเนี่ยเอา deck Pikachu EX ที่จับคู่กับ Thunder EX เนี่ยมาแก้ทาง Mewtwo นั่นก็เป็นเพราะว่า deck นี้เนี่ยเป็น Aggro Deck ที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงในช่วงต้นถึงกลางเกม ซึ่งผู้เล่น MewTwo EX ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะแพ้ deck นี้เพราะว่าไม่สามารถตั้งบอร์ดได้ทัน ด้วยความที่ deck Pikachu EX เนี่ยสร้างความเสียหายในช่วงต้นถึงกลางเกมได้อย่างรุนแรง ก็มักจะพังบอร์ดของผู้เล่น MewTwo EX เนี่ยได้ง่ายๆ วิธีการแก้ก็คือเราจะต้องให้ MewTwo EX ที่อยู่บนบอร์ดของเราใบใดใบหนึ่งนะครับเก็บ Energy ให้ได้ 4 เม็ดก่อนเป็นจำนวนอย่างน้อย 1 ครั้ง ในระหว่างทางนั้นเองนะครับในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็พยายามที่จะเริ่มสร้างความเสียหายมา เราก็จะต้องคอยสลับเอาการ์ด Pokemon ที่อยู่บนบอร์ดของเราขึ้นไปรับ damage โดยพยายามเสียการ์ด Pokemon ที่สำคัญสำคัญเนี่ยไปให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งนี้ก็ไม่ได้แปลว่าไม่สามารถที่จะเสียการ์ด Pokemon ใบไหนไปได้เลยนะครับ เพราะถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องเสียไปอย่างน้อยสัก1ใบครับ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็มักจะส่งการ์ด Mewtwo ธรรมดานะครับไปตายก่อน เพราะอย่างน้อยๆศัตรูเนี่ยก็จะได้แต้มน็อกเอาท์เพียงแค่1แต้มเท่านั้น เพราะถ้าเราปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเก็บ MewTwo EX ของเราได้เป็นจำนวนอย่างน้อย1ใบ เขาก็จะได้แต้มน็อกเอาท์มาทันทีนะครับเป็นจำนวน2แต้ม ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบได้ สำคัญเลยก็คือหากมีโอกาสที่จะเก็บการ์ด Pokemon บนบอร์ดของเขาอย่างน้อยเป็นจำนวน 1 ใบเนี่ยก็ควรที่จะต้องเก็บนะครับ เพราะอย่าลืมว่าในทุกครั้งที่บอร์ดของเขาเนี่ยขาด Pokemon ไป มันจะทำให้ Pikachu EX เนี่ยมี damage ที่ลดลง ก็เหมือนเป็นการตัดกำลังเขาแหละครับ ซึ่งภาพรวมหลังจากที่ผู้เล่น 4 คนนะครับจัด deck Pikachu EX ที่จับคู่กับ Thunder EX แต่ว่าก็จะมีการ์ด Pokemon อื่นๆ เพิ่มเติมที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยมาสู้กับ MewTwo EX ของผม ผลปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยสักคนนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า deck Pikachu EX เนี่ยจะไม่สามารถแก้ทาง MewTwo EX ได้สักทีเดียวนะครับ ก็อาจจะแก้ทางได้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ทุกคนครับ เวลาที่เราจะเล่นเกมเซิร์ฟนอกปัจจัยที่สำคัญก็จะต้องมี VPN ที่ดีด้วย ผมขอแนะนำเป็น VPN4Games เป็น VPN ที่ออกแบบมาสำหรับเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ใช้งานครั้งแรกฟรีครับ ถ้าถูกใจอยากจะใช้ต่อก็แค่ 99 บาทเท่านั้น แถมยังสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะเอาไว้ให้ที่ description แล้วนะครับ deck ต่อมาครับที่ผู้เล่นเนี่ยหยิบมาใช้แก้ทาง MewTwo EX ของผม นั่นก็คือ deck ฟูดินนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่ไม่รู้จักความสามารถของฟูดินมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ คือฟูดินเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายนะครับเป็นจำนวน 60 หน่วยตั้งต้น และหากเรานะครับใช้การ์ดฟูดินเนี่ยไปสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ของฝั่งตรงข้าม หากการ์ด Pokemon ใบนั้นนะครับมี Energy เป็นจำนวนอย่างน้อย 1 เม็ดก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 30 หน่วยด้วยกัน ดังนั้นฟูดินเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาไว้ใช้สู้กับพวกการ์ด Pokemon ที่จะต้องใช้ Energy เป็นจำนวนมากนะครับ อย่าง MewTwo EX เนี่ย move ที่ 2 ใช้ Energy เป็นจำนวน 4 เม็ดก็จริงครับ แต่หลังจากที่ใช้สร้างความเสียหายไปแล้วก็จะถูกลด Energy ลง 2 เม็ดทำให้ส่วนใหญ่แล้ว Mewtwo เนี่ยก็มักจะมี Energy ติดตัวนะครับเป็นจำนวน 2 เม็ดเมื่อเข้าสู่ turn ที่ฟูดินเนี่ยจะสร้างความเสียหาย ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าฟูดินดูไม่ค่อยเหมาะแก่การเอามาใช้แก้ทาง MewTwo EX สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า MewTwo EX เนี่ยมี Energy ติดตัวไม่เยอะตลอดเวลาเหมือนกันกับพวกคาเมกไคริวหรือว่าฟูจิบานะนะครับที่จะต้องมี Energy เป็นจำนวน 4-5 เม็ดติดตัวอยู่ตลอด อีกทั้งฟูดินเนี่ยยังเป็นการ์ด Pokemon ที่จะต้องวิวัฒนาการร่างนะครับเป็นจำนวน 3 ขั้นไม่แพ้กันกับซาไนเลย แน่นอนเลยครับว่าหากจะต้องเอาไปชนกับ deck MewTwo EX เนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าฝั่งผู้เล่น MewTwo EX สามารถที่จะทำเซอร์ไนท์จนพร้อมใช้งานก่อนเนี่ยสุดท้าย deck ฟูดินที่จัดมาเพื่อแก้ทาง MewTwo EX เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้อยู่ดี ทั้งนี้หากใครที่เล่น deck MewTwo EX อยู่เวลาเจอ deck ฟูดินเนี่ยวิธีการแก้เกมก็ง่ายมากๆครับอันดับแรกเลยก็คือพยายามอย่าเติม Energy จนเกินความจำเป็น แล้วก็ถ้าฟูดินของเขาพร้อมใช้งาน ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะเสีย MewTwo EX ไป เราสามารถที่จะเอาเซอร์ไนท์เนี่ยขึ้นไปรับ damage แทนได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าเซอร์ไนท์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เติม Energy เลย นั่นเท่ากับว่าฟูดินจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับเซอร์ไนท์เนี่ยได้มากสุดก็เพียงแค่ 60 หน่วย หรือว่า 70 หน่วย หากใช้งานร่วมกันกับ Giovanni เท่านั้น ซึ่งพอผ่านช่วงที่ฟูดินเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับเซอร์ไนท์ไปแล้ว เราก็อาจจะเปลี่ยนเอา MewTwo EX เนี่ยขึ้นมาตบฟูดินหลังจากนั้นก็ได้ โดยสำหรับ deck ฟูดินที่ผู้เล่นในไลฟ์นะครับเอามาใช้สู้กับ MewTwo EX ของผมเนี่ยก็มักจะจับคู่กับลูจูล่านะครับที่มีความสามารถคล้ายๆกันกับฟูดิน หรือไม่ก็อาจจะจับคู่กับเมตามอนนะครับเพื่อใช้ในการ Copy ท่าของ MewTwo EX สร้างความเสียหายให้กับ MewTwo EX อีกครั้งหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดแล้ว deck เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะ deck MewTwo EX ของผมได้เลย มีเพียงแค่ deck เดียวเท่านั้นครับที่สามารถเอาชนะได้ นั่นก็คือ deck ฟูดินที่จับคู่กับมาตาโดกัสครับ แล้วก็มาถึง deck ที่ 3 นะครับที่ผู้เล่นเนี่ยหยิบมาใช้ในการแก้ทาง MewTwo EX ของผม นั่นก็คือ deck ธาตุมืดที่มี Arbox นะครับเป็นแกนกลางในการจัด deck แต่ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะจัดการ์ด Pokemon นะครับที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามี deck ไหนที่น่าสนใจบ้าง แต่ที่น่าตกใจมากๆก็คือคนในไลฟ์นะครับที่ใช้ deck นี้เนี่ยเป็นจำนวน 8 คนนะครับสามารถที่จะเอาชนะ deck MewTwo EX ของผมเนี่ยได้ถึง 5 คนด้วยกัน นั่นเท่ากับว่า deck นี้เนี่ยน่าจะมี potential ในการที่จะเอามาใช้แก้ทาง Mewtwo ที่สุดแล้วละครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่า deck นี้เนี่ยมันอันตรายต่อ MewTwo EX ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ deck นี้เนี่ยเป็นธาตุที่ชนะทางธาตุของ MewTwo EX นะครับ นั่นก็คือธาตุมืดที่ชนะทางธาตุพลังจิตนั่นเอง อย่างที่ 2 ก็คือการ์ด Arbok เนี่ยค่อนข้างเป็นอันตรายต่อ MewTwo EX ครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้ Energy เพียงแค่ 2 หน่วยเท่านั้นนะครับในการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 60 หน่วย และด้วยความที่เป็นธาตุชนะทาง Mewtwo ก็จะบวก damage เพิ่มเข้าไปอีก 20 เป็น 80 นั่นเท่ากับว่าหาก Arbok เนี่ยทำการสร้างความเสียหายให้กับ MewTwo EX เป็นจำนวน 2 ครั้ง ก็จะสามารถจัดการได้เลยทันที ซึ่งความเป็นไปได้ในการที่จะจัดการเนี่ยมันสูงอยู่แล้วครับ ด้วยความที่ Arbok เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับ นั่นก็คือจะทำให้ Pokemon ที่ถูกโจมตีโดย Arbok นั้นไม่สามารถที่จะ Retreat ได้ เราเลยไม่สามารถที่จะเอา MewTwo EX เนี่ยหนี Arbok ในการที่จะถูกสร้างความเสียหายในครั้งถัดไปได้ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือหาก MewTwo EX ของเราไม่สามารถที่จะสวน Arbok ให้ตายได้นะครับ สุดท้ายก็จะถูก Arbok เนี่ยจัดการในท้ายที่สุดนั่นเอง ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันครับ ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างยากก็ตามที วิธีแรกก็คือด้วยความที่ Arbok นั้นใช้ Energy นะครับเป็นจำนวน 2 เม็ดในการสร้างความเสียหาย ซึ่งมันก็จะพอๆกันกับ MewTwo EX นะครับที่ก็สามารถที่จะใช้ Move 1 นะครับในการสร้างความเสียหายด้วยการใช้ Energy เป็นจำนวน 2 เม็ดเหมือนกัน แต่ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ 50 หน่วยเท่านั้น นั่นเท่ากับว่าหากเรานะครับใช้ MewTwo EX เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับ Arbok ก่อน ถ้าฝั่งนั้นนะครับยังคงเลือกที่จะใช้ Arbok เนี่ยสวนกับ MewTwo EX นั่นเท่ากับว่าใน turn ถัดไป MewTwo EX ของเราก็จะสามารถจัดการกับ Arbok ได้ เพราะว่า Arbok นั้นมีพลังชีวิตเพียงแค่ 100 หน่วยเท่านั้น แต่ถ้า Arbok นะครับได้สร้างความเสียหายก่อน อันนี้จะไม่มีทางแก้นะครับ เพราะว่ายังไง MewTwo EX ของเราก็จะยังคงต้องอยู่บน Active Zone เพื่อรับความเสียหายในครั้งถัดไปจาก Arbok อยู่ดี เพราะว่าไม่สามารถที่จะ Retreat ได้นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งวิธีก็อาจจะต้องพึ่งดวงกันสักหน่อยนะครับ เพราะถ้าสุดท้ายแล้วการ์ดในมือของเราเนี่ยมันดี หรือว่าเราสามารถตั้งบอร์ดได้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาชนะ deck นี้ได้ไม่ยากเลย 3 เกมที่เหลือนะครับที่ผมสามารถเอาชนะผู้เล่นในไลฟ์ได้เนี่ยหลักๆก็น่าจะมาจากการที่ดวงดีในระดับหนึ่งด้วยครับ สามารถที่จะจัดการกับ Arbok ของฝั่งตรงข้ามได้ ก่อนที่จะทำการ EVO เป็นร่าง2ซะด้วยซ้ำไป ส่วนใครที่สงสัยว่า deck Arbok ที่ชนะผมได้เนี่ยมี deck อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี deck Arbok ที่จับคู่กับ PGS นะครับ deck Arbok ที่จับคู่กับเปโตเบตันกับมาตาโดกัส แล้วก็ deck ที่ใส่ Arbok มา pure ๆนะครับร่าง 1 เป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ร่าง 2 อีก 2 ใบที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ์ด item แล้วก็การ์ด support นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น 3 deck ที่สามารถเอาชนะ MewTwo EX ของผมเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ ทั้งนี้หากใครที่อยากดู replay นะครับว่าทั้ง 3 deck นี้เอาชนะผมได้ยังไงนะครับ รวมไปถึงผมสามารถที่จะเอาชนะ deck พวกนี้ได้ยังไงด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะไปดู live stream ย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ของคลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกัน ส่วนใครนะครับที่สนใจ deck เหล่านี้เป็นพิเศษแน่นอนเลยครับว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมก็มี plan ที่จะทำ deck showcase ให้ดูกันอย่างแน่นอน ก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับ ทั้งนี้หากใครที่เล่น deck MewTwo EX อยู่นะครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าอาจจะไม่ได้เล่นง่ายเหมือนกันกับแต่ก่อนแล้ว รวมไปถึงในอนาคตที่อาจจะมีการ์ดมาใหม่มาเนี่ย ก็อาจจะยิ่งทำให้ deck MewTwo EX นั้นเล่นได้ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่ายังสามารถหยิบมาใช้งานได้อยู่ไหมก็ต้องบอกตามตรงกันนะครับว่ายังสามารถหยิบมาใช้งานได้ปกติเลยครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็หยิบ deck MewTwo EX มาใช้งานบ่อยๆ เราไม่ได้เจอ deck แก้ทางทุกครั้งที่ทำการกด match และเท่าที่ผมสัมผัสได้ deck ที่พอจะแก้ทาง MewTwo EX ได้เนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมก็อยากจะบอกทุกคนเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการทดลองเล็กๆ จากช่องของผมนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรนะครับ สุดท้ายก็คงต้องใช้วิจารณญาณเพิ่มเติมนะครับในการประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งและก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสวัสดีครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ